มาดิ มาดิ เฮ้ยวืด ชีพหายแล้วหมดหมดหมด กระสุนหมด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  แม่งขี้ตุดมาเลยขี้ตุดมาเลย ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยปาอะไรไปเนี่ย คนนี้ชื่อว่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมFAROZERกันอีกแล้ว นี่ก็เกม นั่นครับซอมบี้ นี่น่าจะเป็น part ที่ 4หรือเปล่า มาถึงก็บวกเลยอะก็นี่ครับต่อไปเราได้ภารกิจมาการสร้างโรงรถนั่นเอง คือตอนนี้ผมเห็นรถหลายคันมากเลยเนี่ยเช่นคันนี้ขับได้ แต่เราไม่เอา กระป๋องแก๊สเหรอน้ำมันอ่ะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมว่าเราเปลี่ยนคันรถเลยเลยว่ะ ผมขี้เกียจซ่อมอ่ะ ไม่ไหวจริงโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เอาของมาเก็บไว้ในรถคันใหม่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าเพราะว่า ของเต็มแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วไปบ้านไหนก่อนดีวะผมว่าบ้านนี้ก่อนดีกว่า จริงๆแบบ อยู่ยากนะ มาดิมาดิเก็บตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อนโอเคล้ม ต่อไป โอเคไม่จะล่วง ผมว่าเคลียร์ทางก่อนเลยครับ มา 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 โอ้โหนี่ถึกอันนี้ทหารถึก เฮ้ย อุ้ยนึกว่าจะไม่ล้มแล้วเดี๋ยว ยอด เก็บมีอะไรบ้าง เห็นไม่รู้เอาหมดตอนนี้เอาหมด โอเคเดี๋ยวฟาร์มกับซอมบี้ด้วยครับ ซอมบี้ก็ให้ของเยอะเหมือนกัน จริงไม่มีเหล็กเอ้ย เฮ้ย เสื้อ hunter โอเค โอเคงั้นผมเปลี่ยนเสื้ออะไรแล้วกันเบื่อแล้วตัวเดิมใส่มานานละ โอเคนี่ไงเหล็กเจอละ1อัน คือเราต้องการ20อันครับแต่ตอนนี้เรามี1อันโอ้โหมันเมื่อไหร่มันจะครบวะเนี่ย มาดิ มา มา โอเคตอนนี้ผมเวล5แล้วเนี่ย แต่ว่าตัวใหญ่น่าจะสู้ไม่ไหว แต่ในนั้นก็ไม่อยากจะเข้าไปเหมือนจะเป็นตัวเบิ่มๆอยู่เยอะเลย ไม่รู้แต่ว่าเราเข้าบ้านเล็กๆดีกว่า ทหารก็ไม่อยากสู้ด้วยหรอกมันถึกจัดเลยอะ เฮ้ยเครื่องปั่นไฟเก็บได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะ เอ้ยแต่บ้านนี้เหมือนจะอุดมสมบูรณ์สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผม ดึงเองนิดหน่อยเถอะ บ้านนี้ทำอะไรไม่ได้หรอ โอ้บ้านนี้มันหรูจัดอะแต่ทำอะไรไม่ได้ปะอุ้ยพ่อมาแล้วไปแล้วเด้อ โอ้ยมันเห็นผมได้ไงวะ นี่ไม่ตามถึงไหนอะ หรือเราต้องฆ่ามันจริงๆวะ จม ต้องจมว่ากี่นัดมันถึงจะตายเดี๋ยวเราลองกัน ไปก่อนนัดแรก ไปก่อนนัดที่สอง ที่สาม โอเค ถ้าโดนหัวหนึ่งทีเท่ากับตาย headshot มันทิ้งอะไรไว้อะมันหายไปเลยทั้งตัว เฮ้ยของแร่ ของแร่เนี่ย ชุด เท่เลยทีนี้กับ magazine เฮ้ยผมว่า ยิ่งตีตัวใหญ่เรายิ่งได้ของแร่ว่ะท่านผู้ชมโอเค งั้นเดี๋ยว จะมืดแล้วด้วยดิ ตัวใหญ่ จึ๊บเอ้ยโหติด ไม่โดนหัว โอเค โดน3ทีนะครับตัวใหญ่นี้ผมนึกว่าจะถึกแต่ว่าตีแค่3ทีเดี๋ยวตี ทหารปั่นตึกก่อนมา อุ้ยอุ้ยตีแรงนะ ตีแรงนะทำมันเล่นไปเดี๋ยว มา นั่นอีกทีหนึ่งโอเค รวมกันทั้งหมดน่าจะเป็น101นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อน หมวกเดี๋ยวใส่หมวก กระสุน โอ้โหไม่ให้ปล้นอะไรเลยเหรอ ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้สนใจเอ้ย ไม่ดีเท่าจุดนี้วะจริง ตอนนี้ไม่ได้สนใจอะไรละเดี๋ยว เหล็กที่มาตามหากันไม่ได้หาละ ตีบอสแทน บอสปะเนี่ย mini boss อะมันน่าจะเป็น mini boss อุ้ยโอเคได้เหล็กมาเพิ่ม1อัน มันตีได้ไหมตีตู้อะ <laughs> ตีตู้พวกเหล็กได้ไหมไม่ไหวจริง มา เราสามารถไล่เคลียร์ทีละตัวได้ครับ จริงมันไม่ ถึกขนาดนั้น โอเค เศษขยะ ไม่มีอะไรจำเป็นอะไรอะ จุบ พยาบาลใหญ่ พยาบาลใหญ่ไว้ไหนดีวะ ไม่เป็นไรแล้วกันเพราะว่า ไม่เป็นไรอะ โอเคไปต่อ คน ปล้นทุกบ้านแล้วเนี่ย เหล็กยังไม่ครบ20เลย จะครบจะปล้นทุกบ้านแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โหโอ้ยประชันหน้าประชันหน้า มา ใส่หมดไม่สน มา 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 เรียบร้อย เชี่ยนี่มันไม่ใช่ ผมว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบเราเจอนะ สักหน่อยไหมล่ะ ชิบหายแล้ว มาเด มาเด วืด ชิบหายแล้วหมดหมดหมด กระสุนหมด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  แม่งจี้ตุดมาเลยจี้ตุดมาเลย ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยปาอะไรไปเนี่ย ปาอะไรไปเนี่ย ปาไปแล้วชึบ ถอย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  ผมว่าโดนตบไม่กี่ทีผมตายแน่เลยวะ เฮ้ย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 มันจี้ยังไง วืด มาดิ ยืนบวกเลยอ่ะ มันจะเก่งสักแค่ไหนวะ ผมว่าวิ่งดีกว่า เฮ้ยเชี่ยเราตายแน่เราไม่เล่นไป อย่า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  เออกูตาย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  จุกจุก โอ้เชี่ยมันสตีฟมัน เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าฉลาดดิ มึงจะฉลาดเกินไปละ โอ้โหยากูลืมเอามาไอ้เชี่ยชิบหายแล้วไง ยาทิ้งไว้ไหนเนี่ย ลูกธนู มา กูใส่ลูกธนูละ เป็นไรวะ โอ้โหนี่ไง นี่ไงเอ้าชิบกูตาย เนี่ยกู ชิกูยิงระเบิดใส่ตัวเองเลย What the fuck